สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่เหนือกว่ากรีลิชเบอร์ทรานดาก้าและซูมาเร่ราศีเปล่งปลั่งเหนือแข้งค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ของเรือนี่เป็นครั้งที่สองนะครับของ Leicester City นะครับที่ได้ชูถ้วยแชมป์ในสนามเวมบลีย์แห่งนี้หลังจากก่อนหน้านี้เมื่อสองเดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับพวกเขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกของสโมสรด้วยการเอาชนะเชลซีและก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จประตูชัยในเกมนี้เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมนะครับจากการยิงจุดโทษของเคเลซี่นาโซนะครับและนั่นก็เพียงพอที่ทำให้เลสเตอร์นั้นเนี่ยได้ชัยชนะในเกมนี้เหนือทีมแชมป์ Premier League ล่าสุดอย่างแมนซิตี้ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเมื่อวันคืนที่ผ่านมาเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่เลสเตอร์นั้นสามารถคว้าถ้วยแชมป์การกุศลหรือศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับได้เป็นครั้งแรกและก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงเล่นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้เล่นหน้าใหม่นะครับหลายคนที่ลงเล่นในเกมนี้รวมถึงแจ็คกิลลิตเจ้าของค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ที่เพิ่งเปิดตัวในสีเสื้อของแมนซิตี้เป็นครั้งแรกแต่นักเตะใหม่ทั้งสามคนของเลสเตอร์นั้นก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจต่อหน้าแฟนบอลจิ้งจอกสยามจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนครับที่ลงทุนเดินมาดูในเกมนี้เรามาเจาะฟอร์มการเล่นของแต่ละคนดูนะครับว่า มีใครที่น่าสนใจกันบ้างและโหดแค่ไหนครับ เริ่มจากไรอันเบอร์ทานครับซึ่งเกมนี้เบอร์ทานได้รับโอกาสจากโรเจอร์ให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในขณะที่อีกสองนักเตะอย่าง Patson Daka และก็บูบาการิซูมาเร่ได้ลงสนามในครึ่งหลังโดยเบอร์ทานนะครับได้เบียดลุคโทมัสลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย กับเกมที่สำคัญที่เบมเบอรี่นี้และเขาได้เผชิญหน้ากับการรับมือของเรียมาเรสอดีตปีกของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ มาเรสมีฤดูกาลที่ค่อนข้างน่าพอใจกับซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่ในเกมนี้ดูเหมือนเงียบๆไปเนื่องจากโดนเบอร์ทานนั้นเก็บกินได้หมด นอกจากการจัดการกับมาเรสได้ดีเยี่ยมแล้วนะครับเบอร์ทานยังสามารถช่วยให้ฮาร์บี้บรานนั้นทำเกมรุกได้อีกด้วย ความสร้างสรรค์ในเกมของเบอร์ทานนะครับได้แสดงออกมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยได้ครอสบอลจากทางด้านซ้ายให้กับเจมี่วาร์ดี้ดวลกับสตีเวนผู้รักษาประตูของซิตี้ และเกือบทำประตูได้ในจังหวะดังกล่าวครับนอกจากการช่วยเกมรุกของเบอร์ทานยังได้แสดงออกถึงประสบการณ์ในการเล่นเกมรับของเขาได้อย่างแข็งแกร่งด้วยการยืนปิดเสาหลังเพื่อป้องกันแนวรุกของซิตี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยชัดเจนว่าหนึ่งเหตุผลที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับได้ตัดสินใจซื้อเบอร์ทานมาร่วมทีมนั้นเพราะว่าประสบการณ์ของเขาในการช่วยพัฒนาดาวรุ่งในทีมนั่นเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของเบอร์ทานที่สามารถทำได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้ที่ช่วยกันเนี่ยและเขาคอยสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมตลอดเวลาในครึ่งแรก ซึ่งเกมนี้นะครับเบอร์ทานได้เล่นเกือบเต็มเกมนะครับก่อนจะถูกเปลี่ยนตัว ออกใน สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมนี้เพื่อส่งลุคโทมัสลงมาเล่นแทนครับ Patson Daka ถูกส่งลงสนามมาช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมแทนที่เจมี่วาร์ดี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้สร้างผลกระทบต่อเกมมากมายแต่เขาสามารถโชว์ให้เห็นว่าเขาก็สามารถทำให้บรรดากองหลังใน Premier League ปั่นป่วนหัวหมุนได้อย่างแน่นอนในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับตลอดเวลาที่กองหน้ารายนี้อยู่ในสนามทำให้รูเบน เดียสและก็นาธานเอเก้สองผู้เล่นในเกมรับของซิตี้นั้นเนี่ยต้องคอยกังวลอยู่ตลอดเวลาหลายครั้งที่สามารถเอาชนะคู่หูดูโอนี้ได้นะครับและยังทำให้ผู้รักษาประตูของซิตี้ต้องออกมาเคลียร์บอลจากนอกกรอบเขตโทษได้อีกด้วยเขายังมีส่วนสำคัญกับลูกจุดโทษที่เลสเตอร์นั้นเนี่ย ได้นะฮะซึ่งเป็นประตูคนเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะฮะแล้วก็นำมาซึ่งชัยชนะดาก้าสามารถทำหน้าที่แทนให้กับวาร์ดี้ได้อย่างละเอียดละออและก็สุดยอดมากๆด้วยการถอยลึกลงมาเพื่อล้วงบอลแล้วก็เล่นบอลต่อเขาสามารถเล่นได้อย่างเข้าขากับเคลซี่เฮนาโซพวกเขาทั้งสองคนนะครับสามารถเชื่อมเกมและเข้าขากันได้เป็นอย่างดีนะครับโอ้โหละมุนตาไปหมดเลยนะครับในเกมนี้ บูบาการีซูมาเร่ครับเช่นเดียวกันกับดาก้า ซูมาเร่นี้ลงเล่นในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแทนที่ยูริตลมองครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ซูมาเร่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความโดดเด่นมากๆในฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแม้ว่าในเกมนี้เขาไม่ได้มีเวลามากพอที่จะได้โชว์สิ่งต่างๆมากมายที่เขามี แต่อย่างน้อยนะครับเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าการปรับตัวในการเล่นใน Premier League ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้ทันทีที่เขาลงสนามมาและก็ได้บอลครับก็ถูกผู้เล่นซิตี้ถึงสามคนนะครับล้อมเอาไว้ซูมาเร่ได้ใช้ทักษะและความแข็งแกร่งรวมถึงความนิ่งในเกมในการเอาชนะพวกเขาแต่ละคนซึ่งก่อนที่จะได้มาซึ่งลูกฟรีคลิกให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้ ใช่มันไม่ง่ายที่เขาเบียดผู้เล่นอย่างติลมันหรือเอนดิดี้ให้เป็นตัวสำรองในตำแหน่งมิดฟิลด์แต่ซูมาเร่ก็ได้ให้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นอะไรที่มากกว่านั้นไม่ใช่อะไรเพื่อทดแทนให้กับเลสเตอร์ หากว่าคนใดคนหนึ่งเจอการบาดเจ็บเล่นงานนะครับหรือไม่สามารถลงช่วยทีมได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับซูมาเร่ก็พร้อมที่จะลงสนามทำหน้าที่นั้นและสามารถทำให้ดีในระดับที่เบรนแดน โรเจอร์นะครับพอใจได้อย่างแน่นอนครับอันนี้ฟันธง สำหรับข่าวต่อมาวิลเชียนเปิดหัวทำนายแชมป์ Premier League พร้อมท็อปโฟร์ แจ็ควิลเชียนนะครับอดีตกองกลางของอาร์เซนอลนั้นออกโรงขอทำนายแชมป์ Premier League และก็ทีมอันดับจบท็อปโฟร์รวมถึงอนาคตของไอ้ปืนโตบทีมเก่าของเขาในอนาคต ที่กำลังจะมาถึงนี้จากการรายงานของเมโทรนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถคว้าแชมป์สมัยที่สามในรอบสี่ปีทำให้แต้มทิ้งห่างจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสิบสองคะแนนแล้วก็ทิ้งห่างจาก liverpool แชมป์เมื่อซีซั่นที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ไปถึง สิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่เชลซีครับสามารถคว้าอันดับที่สี่ได้อย่างหวุดหวิดและประกาศศักดาด้วยการคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่สองของตัวเองสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยวิลเชียร์นะครับเชื่อว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเอาไว้เหมือนเดิมครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งดึงแจ็คกิลลิตจากแอสตันวิลล่านะครับ ด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็มีข่าวกำลังไล่ล่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของสเปอร์ในขณะนี้อยู่ ในขณะที่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแม้ว่าจะมีเจดอนซันโช ราฟาเอล วารานเป็นสองนักเตะใหม่แต่ก็ทำดีสุดเพียงรองแชมป์เท่านั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเป็นแชมป์อีกครั้งจริงๆและผมอยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้แชมป์มากกว่าแต่คิดว่าพวกเขาจะเข้ามาเป็นอันดับที่สองส่วนเชลซีนะครับจะเป็นอันดับที่สาม liverpool ตามมาเป็นอันดับที่สี่อาร์เซนอลอันดับที่ห้าและซิตี้ครับอันดับที่หกผมเคยเจอกับแมนซิตี้หลายครั้งครับและพวกเขาก็น่ากลัวมากๆคุณไม่สามารถแย่งบอลจากพวกเขาได้เลยเป๊ปทำให้ลูกทีมของเขานะครับเน้นการผ่านบอลสั้นๆและถ้าหากได้แฮร์รี่เคนมาร่วมทีมทุกอย่างมันก็จบตั้งแต่การออกสตาร์ทแล้ว liverpool จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าซีซั่นก่อนเพราะพวกเขาได้ เฟอร์กิล ฟานไดค์กลับมาครับแต่ผมก็คิดว่าแมนซิตี้นั้นน่าจะดีกว่ามากๆแมนเชสเตอร์นะครับก็เคยลองใช้ประสบการณ์ของโชเซ่ มูรินโญ่นะครับที่เคยพาทีมต่างๆได้แชมป์มาช่วย แต่เขาก็ยังทำไม่ได้ผมคิดว่าโซชานั่นแหละสามารถทำผลงานได้ดีแล้วแต่ซีซั่นหน้าเนี่ยพวกเขาจะต้องได้แชมป์วิลเชียร์นะครับกล่าวกับศึก Premier League อังกฤษนะครับนัดแรกจะเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่กับอาร์เซนอลโดยจะลงในเล่นในช่วงตีสองของวันที่สามสิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย และข่าวสุดท้ายครับอิเฮียนาโซย้ำเปล่าผิดหวังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเลสเตอร์ซิตี้ อิเฮียนาโซกองหน้าฮีโร่ของเลสเตอร์นะครับออกมายืนยันแล้วนะครับว่า ไม่มีความผิดหวังใดๆนะครับที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมย้ำรู้แค่ว่าต้องสร้าง Impact ให้ได้เมื่อถูกส่งลงสนามดาวยิงไนจีเรียลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังนะครับก่อนจะเรียกจุดโทษในช่วงท้ายเกมแล้วก็รับหน้าที่สังหารเองไม่พลาดทำให้จิ้งจอกสามารถเอาชนะซิตี้ได้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้สำเร็จครับซึ่งเป็นสมัยที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรด้วย ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดีผมคิดว่ามันเป็นอารมณ์ที่หลากหลายผมรู้สึกขอบคุณจริงๆนะครับที่ได้นำถ้วยแชมป์ในวันนี้มาให้กับทีมของผมดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆอิเฮนาโซได้กล่าวผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษเขาเสียบผมผู้ตัดสินเห็น เขาอยากให้เราเล่นต่อแต่เราได้จุดโทษมันเลยโอเคถ้าเราทำประตูได้เลยนะครับมันก็คงโอเคผมซ้อมจุดโทษมาครับผมพลาดไปหนึ่งนัดในฤดูกาลที่แล้วดังนั้นเนี่ยผมถึงต้องซ้อมในช่วงปรีซีซั่นมีสิ่งเดียวในใจครับก่อนที่จะยิงจุดโทษครับนั่นก็คือแค่ยิงให้มุมและยิงให้หนัก นั่นคือสิ่งที่ผมทำนอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามว่าเขาผิดหวังไหมหรือไม่ในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ซึ่งเขาก็ตอบว่าไม่ครับเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมและจะเป็นใครก็ได้ผู้จัดการทีมจะใส่ชื่อเข้าไปเราต้องการทุกคนตลอดทั้งฤดูกาลดังนั้นนะครับผมจึงไม่ได้ผิดหวังอะไร ผมรู้แค่ว่าผมลงสนามผมต้องสร้างผลกระทบให้ได้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ